ต้มยำทะเลค่ะ มีปลาหมึก มีกุ้งนะคะ เพิ่มความแซ่บด้วยการใส่พริกขี้หนูลงไปนะคะ แล้วก็จะบีบมะนาวเพิ่มค่ะ นี่ กุ้งเน้นๆ นะคะ ปลาหมึกเน้นๆ ค่ะ ชิมรสชาตินะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ใส่ข่าอ่อนนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นเห็ดฟางนะคะ นี่ กุ้งปลาหมึกแบบจัดเต็มค่ะ กินให้หายอยากกันไปเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ